โอ้ my god โอ้ my god โอ้เข้าโกมาเลยไหมเฮ้ยเข้าไปแล้วครับโอ้ยังไม่เข้าเลยครับเตะโอ้ เตะยังไงครับเข้ามาตรงนี้แม่พอดีเลยครับลูกครับ มาเตะโอ้ my god โอ้ my god โอ้เข้าโกมาเลยไหมเฮ้ยเข้าไปแล้วครับโอ้ยังไม่เข้าเลยครับเตะซ้ำไปเลยครับโอ้นี่ครับอย่างนี้ไงอย่างนี้ไง อย่างนี้ไง เฮ้ยอย่างนี้ไงอย่างนี้อย่างนี้เอ้ยเอ้ยออกแล้วครับตี
ตี
มองครับเอา สัญชาตญาณแม่มงไปเรื่อย เอาแม่จะตั้งแล้วนะไปดักที่โกตัวเองเลย ดักไปอย่างนี้ตัวเองขี้โกงชัดแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แหวไม่จ้ะ
เฮ้ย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 มา ไปแล้วครับไป พังพังพัง เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไปแล้วครับโอ้โห เป็นไงครับเป็นไงครับนอนแผ่เลยครับ นอนแผ่ครับ เฮ้ยโอ้โหเข้าโกแม่ไปเต็มๆเลยครับ ไปทางโน้นแล้วครับเข้าไปแล้วครับ มัวแต่มาหน้าประตูคนอื่นไม่รักษาประตูตัวเองไว้นะครับโอ้โหเตะโมงไปเลยครับ เข้าประตูแม่ไปอย่างสวยงาม มา เฮ้ยไปเลยค่ะ ต้องคิดด้วยต้องคิดด้วยมีดูจังหวะหน่อยดูจังหวะหน่อย เฮ้ยเฮ้ยทางไหนทางไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางไหนทางไหนโอ้โหโอ้โหโอ้โห แฮนด์บอลครับแฮนด์บอลครับแฮนด์บอลครับ ใช้มือไม่ได้นะครับเอ้ยมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับอย่าใช้มือครับแฮนด์บอลครับอันนี้กองเห็นเลยครับเห็นโอ้โห โอ้โหโอ้โหเข้าโกไปแล้วครับ
นะครับไม่เกินได้สองลูก
อ๋อได้3ลูกเลยเมื่อกี้พี่ก้า ไม่อ๋อ เตะยังไงครับเข้ามาตรงนี้แม่พอดีเลยครับลูกครับ โอ้ยออกไป โอ้ my god มา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เตะขาแม่ทำไมเตะบอล เตะบอลสิเตะบอล เตะบอลเตะบอลไปเลย
เมื่อกี้นี้
เลยครับมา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 เเลยครับโอ้มาเลยครับปีดอ้าวใครทำออกครับ แม่ทำออกออนกระทุ่มครับ ปึ้งเอา ออกไปครั้งครับ ออกไปครั้งแล้วครับมาครับ มาตั้งเลยครับ one two three เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ มาเลยครับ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  มาเลยครับมาเลยครับโอ้ยกล้องแม่หลุดครับ กล้องหลุดครับกล้องหลุดครับเฮ้ยยะเฮ้ยยะไงล่ะ
มันยัง ปีบ
อ๋อออกแล้วครับออกสนามนะครับ ปึ้งปึ้ง
ปีบ
อ้าวปีด เอามาครับเอาจะยิงเข้ากรอบแล้วยิงเข้าประตูไปเลยครับเป็นไงครับเป็นไงครับเอาเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไปบนเตียงเลยครับ เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ เฮ้ยโอ้โหโอ้ยเข้าโกแม่ไปแล้วครับ อ่อนก้าได้คะแนนคะแนนนะ คะแนนเลยครับโอ้ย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  เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยงบอลเอ้ยออกไปแล้วครับปีด
ปีบ
ปึ้ง มาเลยครับมาเลยครับก็มาเลยครับมาสิครับก็มาสิครับมาสิครับมาสิครับโอ้ยเข้าไปแล้วครับ
เดี๋ยวเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับยังไงครับยังไงครับเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยยังไงครับยังไงครับมาเลยครับมาเลยครับเออ
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยครับ มาสิครับ ก็มาสิครับก็มาสิครับโอ้โห
เดี๋ยวหลังแม่
เฮ้ยเอ้ย ยังครับยัง นกหวีดยังไม่ได้เป่าเลยครับรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเข้าไปแล้วครับเฮ้ยเฮ้ย มา เฮ้ย ไปเลยค่ะ สกัดไว้ไม่อยู่ครับสกัดไว้ไม่อยู่ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงครับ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  อ๋อมาโอ้โหโอ้โห โอ้โหสกัดไปทางนี้เลยค่ะ มาครับแม่ก็ไม่ยอม
แม่เมื่อกี้นี้หนูเดินเท้าแม่ เต็มหน้าเลย
ฮะจริงเหรอ ไม่แม่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเข้าโกเข้าโกเข้าโกโอ้โห เข้าโกแม่เต็ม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 
กินหมาแล้วกินหมาแล้ว
Again เขาให้เอาบอลมาเตะแล้วลูก เร็วเรามาเตะบอลกันเถอะ